สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชม Mr. Boss Gamer นะฮะหรือ Master Boss Gamer นะฮะเรียกได้ทั้งสอง แล้ว ตอนแรกทำไมเรียกว่า Mr. ก็เพราะ มันผมตั้งผิดค่ะผมเขียนตรงจุดผิดผมก็เลยลองคิดดีๆก็เอามาเป็นอย่างนี้ดีกว่าฮะ เป็นMaster Boss Gamer แล้วกันนะฮะ แต่ถ้าพิมพ์ใน YouTube เป็น Channel Master เป็น Master Gamer นะครับมันจะไม่มีนะให้พิมพ์ Mr. ไปเลย M.R นะฮะหรือ MR. Boss Gamer ก็ได้แล้วแต่มันก็ทำได้หมดนะฮะแล้วตอนนี้ผมเกิดมาก็อยู่ ผมไม่ได้เกิดมาแล้วพร้อมเจอเลยนะฮะใส่ซีดนะฮะ แจกไว้ใต้ล่างนะฮะหรือ ผมบอกตอนนี้เลยก็ได้ผมอาจจะลืมใส่ซีดนะฮะ ก็99 9 9 9 999นะฮะ โอเคผมจะจองบ้านนี้ แต่ลำดับแรกนะที่ผมจะทำก็คือ หาไม้ฮะ แต่ที่นี่มันก็โล่งมากงั้นเดี๋ยวผมขอเก็บพวกข้าวก่อนละกันนะฮะ เพราะว่าผมอาจจะไม่ได้อยู่แล้วใน ผมอาจจะไม่ได้อยู่ใน Minecraft ก็ได้นะฮะแล้ว <laughs> ในหมู่บ้านก็แล้วก็ได้นะฮะก็เลยต้องเก็บเพื่อไว้ก่อนไปทำขนมปังนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรา บ้านนี้มีข้อเสียคือ แลกของไม่ได้ฮะ แลกของกับ NPC ไม่ได้ไงนะ ทุกคนคงบอกข้อเสียก็ดีเหมือนกันเยอะเว้ย ดี นะฮะ โอเค แล้วใครที่ผมอยากทำอะไรใน Minecraft แล้วเอาชีวิตรอดก็บอกผมได้นะฮะ โอเค ผมไปจองบ้านแล้วบ้านไหนวะโอ้โหเสียงมุกก็ไม่ได้โหลดมาเสียงมุกแม่งโหลดยาก มันหาโหลดยากแต่ถ้าใครมีเสียงมุกก็ บอกวิธีโหลดผมด้วยละกันนี่วิธีขาวกล่อง แต่ผมว่าโต๊ะนี้น่าจะเอาออกกัน ผมจะเอาออกแล้วก็วางโต๊ะนี้ไว้อันนึง แต่ไฟเดี๋ยวขอ ทำก่อนเอาเป็นขนมปัง2แล้วก็เอาไว้กินไง คนก็ใจกันดีใช่ไหม แล้วก็ใช้ไม้แล้วก็ เอาขวานก่อนแล้วก็ที่ขุด อาวุธ ไม่พอเดี๋ยวต้องใช้ไม้ฮะโอเคแล้วก็ใช้อาวุธโอเค ก็ได้ของมาแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็จะออก จะถ้าเป็นสัญลักษณ์บ้านผมก็จะทำอย่างนี้นะคะโอเค ตัดไม้กันก่อน บ้านนี้น่าจะอยู่เหมือนกันนะนี่ใกล้ฟาร์ม เฮ้ยเจ้าหมูมานี่มานี่มานี่โอเค มานี่ อิชอิชเยี่ยม โอเคเราขอตัดไม้ก่อนแล้วกันนะฮะ แต่ถ้าใครดูแล้วเกมอะไรก็ขออภัยนะฮะ เพราะว่าแรมผมมันไม่ดีฮะ มันเป็นซัมซุงอะฮะ ซัมซุงแกน2ฮะ ที่ผมใช้อยู่ แล้วก็โอเค ขุดไม้ แล้วก็เราก็จะไปหาหินกัน ผมว่าหินน่าจะอยู่ใต้ล่างนะครับ ใช่ใช่ใช่หินอยู่ใต้ล่าง ถามว่าทำไมมันไม่มีรูปม้วไอเซนแล้วนะฮะ เพราะผมปรับศูนย์ไปเลยไม่ให้มองเห็นนะฮะ มันจะได้ไม่เกะกะรู้ตาอะไร ฮะ เขาก็ได้มองเห็นอะไรหน่อยนะฮะ ตรงนี้ป่ะ บ้านนี้ป่ะ ไม่ใช่นะฮะ นั่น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  ไปขุดหินใต้ตรงนู้นละกันนะฮะ นี่นี่วงกลมอยู่นู่น แต่จะทันหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ตอนนี้ ผมจะต้องเปลี่ยนจากการขุดหินเป็นแกะก่อนนะฮะ แล้วก็มี NPC อยู่นะฮะ ไม่เหงาเลย เพราะว่า NPC นั้น <laughs> เป็นเพื่อนผมแล้ว มันจะได้ไม่เหงาไง สำหรับใครที่ผมอยากให้ผมเล่นกับ Data Doi Gamer แล้วก็ แมนยู 93 ก็บอกได้ล่างเลยนะครับ รับทำให้พวกเขาดู โอเค แกะไม่มีเลย หมู่บ้าน NPC มันก็ไม่ค่อยมีเตียงนะ จริงจริงจริง โอเค จริงจริงหมู่บ้าน NPC มันไม่ค่อยมีเตียงฮะ ไอ้แจ้ ผมขอวางนี่ไปก่อนดีกว่า น่านฮะ เจอแกะไปแล้วตัวหนึ่ง นี่นี่เห็นไหมวงกลมอยู่ตรง กินอยู่เหรอ กินอยู่ กินอยู่ ต้องหาแกะให้ครบ3ตัวฮะ แต่บางตัว โอ้ หินพอดีเลย NPC คิดขึ้นมาได้ไงที่นี่ มันพอดีมากเลย โอเค อันนี้เรา โอ้โห โอ้โอ้โอ้ ใจเย็นพวก เอาแล้วไง เฮ้ย ช่วยแล้ว ช่วย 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 ใจเย็น ของของฉัน กระเด็นกระดอยหมดเลย ไม่รู้จริงๆว่าจะเป็นแบบนี้ น่าจะผมต้องหาถ่านแล้วล่ะ โอเค เยี่ยม โอเค เราหินแค่นี้ก่อน แกะนี่สำคัญนะฮะ ถ้าเราไม่มีก็ คือ รอนานไปนะฮะ แต่ถ้าภารกิจวันนี้ไม่เสร็จสิ้นนะฮะ ก็นะ แกะ หาไม่เจอก็ไป part 2ฮะ จะสร้างตรงนี้เป็นเมืองแล้วกันนะ ลืมทำเป็นชุดเกราะได้มันต้องเก็บนะนี่ แต่ดีนะมีกล่องคราฟอยู่แล้วนี่ แกะไม่ค่อยมีเลยแถวนี้ มีแต่ม้าเนี่ยนั่นๆม้า แล้วก็ ถ้าเจอแกะวันนี้ โอ้โห ของดีของดี มันฝรั่งเอาไปเผา โอเค เก็บ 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 ลาวามาวางอะไรตรงนี้วะ ซีดผิดพลาดปะนี่ผมไม่ทำดีกว่านะฮะ นี่เขาบอกมีของ น่านฮะ นี่ชุดเกราะ งอโอเค เรามีชุดเกราะแล้วนั้น โอ้โห เราเทพแล้วนะครับ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าสุดเทพที่สุด วันนี้ โอเค ตอนนี้ไฟก็ยังไม่ทำแต่ก็ part หน้าแล้วกัน ถ้าไฟไม่มี งั้นเดี๋ยวผมก็จะทำ หนังสัตว์ชุดเกราะมันยังทำไม่ได้เหรอ หนังสัตว์มีกี่อันวะ 3ยังคงทำไม่ได้หรอกมั้ง จริงจริงจริงมันยังคงทำไม่ได้นะ นั้นสำหรับวันนี้ผมก็แค่ หาไม้หาอะไรมาเรียบร้อยฮะ โอเค แป๊บหนึ่งมันหลุด เดี๋ยวมันก็เข้ามาใหม่ รอสักครู่ ได้มาแล้วล่ะ เฮ้ย เร็วสิ มาแล้ว โอเค เมื่อกี้เกือบตัดภาพแล้วด้วย โอ้โห โอเค NPC เยอะเกิน เกมไม่ค่อยแหลกหรอกนะ โอเค ตอนนี้หาแกะให้เจอนะฮะอันดับแรก แล้วผมก็ไม่ได้ลงมอดแผนที่มาด้วย เอาแล้ว โอ้โห God สำหรับใครที่อยากได้ซีดนี้ 9999 นะฮะ ส่วนที่ใครฟังตอนนี้รีบไปใส่เลยละกัน 9999 ข้างบน คงไม่มีแกะหรอกฮะ แต่อาจจะมีของฮะ อุ้ยทำไมมีเสียงซีดก็คือ กินอะไรแซ่บๆมานะฮะ โอเค ผมตกไปมีสิทธิ์ตายได้นะฮะ ซึ่งผมจะใช้หลักการของ Minecraft นะฮะในการกระโดดลงน้ำนะฮะ แล้วก็ขึ้นมา แต่ถ้าไม่อยากเสียเวลานะฮะ ให้ลงมันได้เร็วกว่าแล้วเนี่ยดูดิ เร็วกว่าด้วย หาแกะไม่เจอก็ เดี๋ยวไปล่าในบ้านแล้วกันนะฮะ โอเค เขาบอกใต้นี้มีเรื่องลึกลับแปลกประหลาดอยู่นะฮะ ซึ่งผมจะเอาไว้ EP 4แล้วกันนะฮะ ไม่รู้ว่าจะ EP 4 หรือ EP 3 นะก็ติดตามดูกันได้นะ นี่นะก็ ขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ โอ้ย